โอ้ โอ้ว้าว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  ว้าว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  ว้าว ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกคู่ๆคนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับติดหนูบ้านสวน ขณะนี้กำลังรับชมผมอยู่ในช่องติสต์บ้านสวนครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆครับและฝนก็ตกทุกวัน อากาศร้อนและฝนตกอย่างเงี้ย โอ้โห ต้องบอกว่าเหมาะมากครับ เออเห็ดจะออกนะครับ ซึ่งว่าที่บ้านผมนะครับ วันนี้ผมตื่นเช้ามาเช้าๆนะ ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตอะไรนะครับ อ่า พอมาสายๆเนี่ย ตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายนะครับ ผมก็ออกมาเดินดูวนๆรอบๆบ้านนะครับ มาที่ต้นพุทรา ข้างบนนะครับนี่คือต้นพุทราต้นนี้จะเป็นทำเลที่เห็ดมันออกนะครับ ผมก็มาแวะมาดูหน่อยเพื่อจะไปขุดหาหน่อไม้เอามาทำเป็นแกง มาเจอเห็ดโคนนะครับ ออกเยอะมากวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บเห็ดนะครับ ซึ่งว่าผมก็ทำมาหลายรอบแล้วนะ แต่วันเนี้ย มันออกค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะเยอะแบบสะใจมากๆอ่ะอ่ะผมเตรียมมา เข่งผลไม้นะมาเข่งหนึ่ง หากได้สักเข่งหนึ่งเนี่ยผมโอ้โหคงจะสุดยอดละผมจะ เออส่วนหนึ่งผมจะเอาไปแบ่งให้แม่ผม อีกส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บใช้ช่องฟิตเอาไว้ให้แม่นายนะ มาครับไม่พูดมากเก็บกันเลย เพราะว่างานวันเนี้ยจะเป็นงานเก็บเห็ดโดยเฉพาะครับ อย่างที่ถ่ายให้ดูแต่ตอนแรกนะครับว่าโอ้โหเห็ดเยอะเห็ดเยอะเห็ดเยอะ ดูมันออกครับ ดูมันออกขึ้นกันแน่นๆอย่างนี้เลยนะ ขึ้นกันแน่นๆขึ้นกันแน่นๆครับ โอ้ดอกแรกครับดอกแรก อ่ารู้สึกว่าตรงโคนมันเริ่มมีตัวอะไรมากินแล้วนะครับผม ดอกที่สองได้โคนมาด้วยครับ สวยๆครับสวยๆ อืมนี่โคนยาวมาก โอ้ดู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  บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยนะครับ ผมใช้เกลียงนะครับ ที่ผมใช้ปาดกาวนี่แหละแทงเข้าไปแล้วงัดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้รากมันขึ้นมาครับ เพราะว่าผมว่าส่วนที่เป็นโคนตรงรากมันนี่อร่อย บางอันก็ถูกหนอนกินไปนะครับ กินส่วนที่อร่อยที่สุดไปด้วย คือส่วนที่ของส่วนที่เป็นส่วนของรากมัน แต่ว่ามันก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ให้ผมเก็บสังเกต นี่เฉพาะที่กล้องมันจับได้นะ มันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่หลังกล้อง วันนี้ถือค่อนข้างจะเป็นวันค่อนข้างจะโชคดีนะครับ โอเคครับ เก็บกันต่อ นี่คือเทคนิคผมเก็บเห็ดนะครับ ผมใช้เกลียงนะครับ เกลียงที่ใช้ปาดสี ปาดกาว หรือปาดสีโป๊นี่แหละ ผมจะเซาะเข้าไปด้านใต้อย่างนี้ โอเค แล้วมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่มันจะได้รากนะครับ เพราะส่วนของรากมันเนี่ย ส่วนที่เป็นโคนเนี่ยค่อนข้างจะอร่อย หากว่ามันไม่ถูกตัวอะไรกินนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย เริ่มมีตัวหนอนเข้ามากินแล้วแหละ ถ้าเกิดเราใช้มือดึงเลยอย่างเงี้ย เราจะดึงรากมันชอบจะขาด โอเค กลิ่นหอมใช้ได้ครับ อืม เห็ดธรรมชาติที่ออกใหม่ๆเนี่ย กลิ่นจะหอมเป็นพิเศษสำหรับเห็ดโคนนะครับ <laughs> ว้าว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  อันนี้คือออกได้เยอะที่สุดนะ นี่ครับ ผมต้องการอยากได้อย่างนี้นะครับ ให้มันออกมาเต็มๆสวยๆอย่างนี้นะ เออ ออกสวยมากครับ ก็ผมเจอไวกว่านี้ครับ ตอนที่มันกำลัง เอ่อ เป็นดอกเล็กๆเนี่ย ภาษาบ้านผมภาษาเหนือเรียกว่าเป็นจีนะ อันนั้นก็ยิ่งจะ สุดยอด แต่ยังไงก็ยังไงก็ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้ถือว่าโอเคมาก อ๋อ ตอนนี้ด้านนอกเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยให้เก็บ อีกสักสี่ห้าดอก ก็หมดแล้วแหละ ในส่วนของด้านนอกบ้าน เดี๋ยวไปต่อด้านในนะครับ ก็อยากจะโชว์ให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ละ โอ้ ประมาณนี้แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันด้านในนะครับผม มามามาช่วยพี่เก็บเห็ดนี่มา อ่ะกินเห็ดไหม ไม่สนใจเหรอ ทำกล้องไม่สนใจ ไม่สนใจในเห็ดเหรอ ดินตรงในตัวบ้านนะครับ ค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวนะครับ ค่อนข้างจะ เก็บยากสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเป็นดินช่วงก้นสระนะครับ ที่เราขุดขึ้นมาแล้วเอามาพักไว้ด้านบนเนี่ยแหละ ดินก็เลยเป็นดินเหนียว ที่ตรงนี้นะครับ ออกปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เวลามันออกทุกครั้งมันจะออกทีละเยอะๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับลุยกันต่อเหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วดอกสุดท้ายครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนได้หนึ่งตะกร้าผลไม้นะครับ ไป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  มาแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นทรัพยากรพิเศษนะครับ ที่นานๆมันจะโผล่มาให้กินสักทีนะครับ ซึ่งว่าอย่างเห็ดโคนนู้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้นะว่ามันจะออกเมื่อไหร่ครับ การที่มันออกมาให้ได้กินสักทีหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษครับ มันไม่เหมือนกับปลาหรือไม่เหมือนกับหอยนะครับ ที่เราสามารถงมหรือจับเอาได้ง่ายๆนะ โอเคครับเย็นนี้ผมก็คงจะเป็นแกงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทำง่ายดี ส่วนเห็ดที่เหลือนะครับ ผมจะรีบแว้นมอเตอร์ไซค์ไปให้แม่ผมที่บ้านนะ ห่างจากนี่ไปอีกประมาณสักยี่สิบกิโลนี่แหละ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไว้สาลาแล้วครับผม ต้องบอกว่าอย่างเยอะครับผม